กำลังตั้งท้อง ยังไม่ได้บอกพี่นุกูลเลย ถ้าพี่นุกูลรู้
นุกูลมาหาเมียรักด้วยความรักที่มีต่อ
ก็คงจะดีใจแน่
เมียรักมากที่สุด
แก้วตา
ๆนุกูล
แก้วตาจ๋า อากาศเย็นใช่ไหมเล่า
ก็หนาวๆหน่อยนะ
อยู่กับพี่นะไม่ต้องกลัวเพราะพี่เป็นคนอบอุ่น
โอ้สาวเอ๋ยโสภีรักรุมเราหรือดีฟังพาทีจากใจ ฝากคำรักเว้าวอนงามงอนอย่าได้พักใจ โปรดมีเยื่อใยรักไม่คลายร้างลา
ถ้อยคำพร่ำวอนกลัวส่งรักแล้วจอดไม่อาทรห่วงหา ว่าทำรักว่าลอยส่วนรักหลุดลวงรอยรา กลัวน้องน้ำตาเพราะว่าจากคนบ้านไกล ขอบคุณค่ะ
รักจริง ครับ
สัญญา แม้ที่ครั้งสัญญา
คอยฟ้า หาชาย
เป็นรักชั่วคราว
รักเจ้าไม่มีเสื่อมคลาย
ตราบสิ้นลมหายใจ
รักไม่คลายเชื่อว่าดีขอบคุณแม่เด็กนะครับ
อ๋อ
โอ้เจ้ายอดรักของพี่ หนึ่งใจดวงนี้ให้เจ้าเป็นผู้ครอบครองขอบคุณที่ส่งท้ายนะครับ
รักหนึ่งไม่มีสอ
ให้เจ้าจับจองเป็นเจ้าของหัวใจ
ง
เขาไม่เคยรู้ว่าขณะนี้เมียเขาตั้งท้อง แต่ความรักก็ยังเหมือนเดิม ดูสิครับว่าแก้วตา
พี่รักเจ้านะแก้วตาจ๋า
กับนุกุลนั้น จะรักกันขนาดไหน
รัก
แล้วแก้วตารักนกูลหรือเปล่า
รักมากๆเลยจ้ะ
มันชื่นใจอย่างนี้ย
โอ้สาวเอ๋ยช่างโสภี รักลืมเราหรือดีฟังพาจีจากใจ ฝากคำรักเมาวอนงามงอนอย่าได้พลักใจโปรดมีเยื่อใยรักไม่คลายร้างรา
ถ้อยคำรำวอนกลัวส่งรักและจอดไม่อาทรห่วงหา เมื่อความรักเล่าลวงสอนรักลวงรอยรานตัวน้องน้ำตาหวังว่าจะบ้านไกล
รักจริง
สัญญาแม้ที่ครั้งสัปดาห์
คอยฟ้าผ่าชาย
ก็เป็นรักชั่วคราว
รักเจ้าไม่มีเสื่อมคลาย
ตราบสิ้นลมหายใจ
รักไม่คลายเชื่อว่าจริง นี่ โอ้เจ้ายอดรักของพี่หนึ่งใจดวงนี้ให้เจ้าเป็นผู้ครอบครอง
รักหนึ่งไม่มีสอ
ให้เจ้าจับจอง
ง
เป็นเจ้าของ หัวใจ
เขาบอกดวงตาคือหน้าต่างหัวใจความรักเมื่อเกิดขึ้นที่ไหน ที่นั่นต้องเป็นสีชมพู
พอได้แล้ว
เหมือนความรักนุกูลกับแก้วตาเช่นเดียวกัน
พี่นุกูล
จ๋า
รู้ไหม วันนี้ ฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกพี่ด้วยนะ
เรื่องสำคัญหิวใช่ไหมเล่า
ไม่ใช่
อ้าว แล้วเรื่องอะไรกัน
ชอบแย่อยู่เรื่อยเลยเรื่องสำคัญที่ฉันจะบอกก็คือว่าตอนนี้แก้วตากำลังตั้งท้องจ้ะ
ฮะ เจ้าเจ้าอย่าเจ้าอย่าหลอกพี่นะแก้วตาเจ้าท้องจริงเหรอ
นุกูล นุกูลลูกพ่อ
จริง
พี่ดีใจจริงๆเลย
อยู่ไหนลูก
ฉันก็ดีใจ
นุกูลพ่อมาหาลูก
เป็นข่าวดีที่สุดในชีวิตพี่เลยจริงๆเหรอเนี่ย
นุกูล
จริงสิพี่
ใคร
นุกูลลูกพ่อ
พ่อ
ไปแล้วลูก
พ่อ
ไปไปกับพ่อลูก
เดี๋ยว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 พ่อ
ตอนนี้พ่อกำลัง
พ่อมาได้ยังไง นี่มัน
พ่อกำลังเดือดร้อน ตอนนี้พ่อกำลังเดือดร้อนพ่อไม่มีที่อยู่แล้วฟังพ่อนะ
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับพ่อ
ตอนนี้
ขอบคุณพี่ปูนะครับ
ขอบคุณนะคะ
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะพ่อพี่มา
พ่อเหรอ
เดินทางมาจากต่างจังหวัดเลย
ขอบคุณแฟนคลับน้องโบนะครับ
มาในเมือง
คือว่า
เกิดเรื่องอะไรขึ้นครับพ่อ
พ่อติดหนี้การพนันพ่อ พ่อติดหนี้การพนันพ่อเอาเงิน เอาเงินของคุณหญิง กองแก้ว แล้วเอาที่ไปไว้กับเขาตอนนี้คุณหญิงกองแก้วกำลังจะยึดที่พ่อพ่อไม่มีที่อยู่แล้ว
พ่อ แล้วทำไม พ่อทำแบบนี้ล่ะพ่อทรัพย์สมบัติมันก็เป็นของปู่ของย่าแล้วพ่อไปทำแบบนี้พ่อทำอะไรทำไมพ่อไม่คิดก่อนล่ะพ่อ
เอาเถิดนาแต่ว่าตอนนี้ลูกช่วยพ่อได้ลูกสำคัญมากทุกกูล
ผมจะช่วยได้ยังไงล่ะพ่อ
ช่วยได้สิลูกเพราะว่าคุณหญิงกองแก้วเขาบอกจะยกคืนให้ทั้งหมด แต่มีข้อแม้
ข้อแม้
ข้อแม้ก็คือนุกูลต้องแต่งงานกับคุณหญิงกองแก้ว
เออ อะไรนะพ่อให้ผมเนี่ยนะ
ใช่
นี่แสดงว่าพ่อผมไปขายให้เขาเหรอพ่อ
เอาเถอะนะไปกับพ่อลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อ ฉันก็อยากจะช่วยพ่อนะ แต่ฉันช่วยไม่ได้พ่อ
เอ้า
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฉันมีเมียแล้วที่สำคัญ ฉัน มีลูกเมียของฉันชื่อว่าแก้วตากำลังตั้งท้องพ่อฉันไม่สามารถช่วยพ่อได้จริง
สวัสดี
ไม่ได้นุกูลนุกูลต้องช่วยพ่อพ่อเป็นพ่อของนุกูลนะ
พ่อจะให้ฉันช่วยได้ยังไงพ่อจะให้ฉันทิ้งเมียทิ้งลูกแล้วก็ไปอยู่กับเขาทั้งที่ฉันก็ไม่รู้จักเขาด้วย มันเป็นความผิดที่พ่อสร้างขึ้นมาพ่อก็แก้ไขสิพ่อ
พี่นุกูล พี่นุกูล
นุกูลจะให้พ่ออยู่วัดเหรอ
พอเถอะพี่ พี่อย่าทะเลาะกับพ่อต่อเลยนะ
แต่มันไม่ใช่นะแก้วตา
ฉันรู้ฉันรู้ว่าตอนนี้พี่รู้สึกยังไงแต่ว่า พี่เป็นลูก หน้าที่ของลูกก็คือต้องทดแทนบุญคุณของพ่อแม่ ถ้าเกิดว่าสิ่งใด ที่ท่านสบายใจ พี่ก็ทำเถอะ ฉันเข้าใจ ฉันไม่เป็นไรหรอกพี่ พี่กลับไปแต่งงานเถอะนะ
ให้แต่งงานถ้าอย่างนั้นขอบใจมากแก้วตานุกูลไปกับพ่อ
พ่อ
ไปเร็ว
พ่อเดี๋ยวก่อน
ไป
แก้วตาพ่อ
ที่ทำ
ปล่อยฉันนะพ่อ
ที่พ่อเดือดร้อนพ่อก็คือสร้างลากลูกไป
ไม่ไป